แค่เปิดเล ก็ joy กับความกรอบ
และรสชาติความอร่อยที่เกินต้าน โมเมนต์ไหนก็จอยได้ แค่เปิดเลก็อร่อยจอยไม่หยุดเลย
แค่เปิดเลก็อร่อยจอยไม่หยุดเลย
ที่ห้องประชุมมหาธาตุศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นายชนกมากพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดกิจกรรมสโมสรคนสื่อการเลือกตั้งนโยบายและทิศทางประเทศที่ประชาชนต้องการตามโครงการรับฟังเสียงประชาชนทุกภาคส่วนเพื่อนำมาประกอบการพิจารณาและตัดสินใจประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนายคันฉัตรเพียรวิจัยธรณีประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงานพร้อมด้วยเครือข่ายสื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานภาครัฐเข้าร่วมกิจกรรมนายคันฉัตรเพียรวิจัยธรณีประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์จัดกิจกรรมสโมสรคนสื่อขึ้นเพื่อเป็นเวทีขยายผลประเด็นที่ประชาชนให้ความสนใจให้เครือข่ายสื่อมวลชนนำประเด็นดังกล่าวไปขยายผลสู่ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดจนสร้างความเข้าใจการบูรณาการดำเนินงานเสริมสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์แก่ประชาชนซึ่งการจัดกิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมภายใต้โครงการการรับฟังเสียงประชาชนทุกภาคส่วนเพื่อนำมาประกอบการพิจารณาและตัดสินใจประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กรมประชาสัมพันธ์จัดขึ้นตามแผนปฏิบัติราชการเรื่องที่หนึ่งการรับฟังเสียงประชาชนทุกภาคส่วนเพื่อนำมาประกอบการพิจารณาและตัดสินใจซึ่งเป็นบทบาทสำคัญเบื้องต้นของการบริหารจัดการประเทศโดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนทำให้เข้าใจทิศทางแนวโน้มประเด็นความสนใจและพฤติกรรมการบริโภคข่าวสารและนำความเข้าใจนั้นมาใช้ในกระบวนการวางแผนและตัดสินใจประกอบกับในการให้บริการข้อมูลข่าวสารไปสู่ประชาชนในระดับท้องถิ่นจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากเครือข่ายสื่อมวลชนรวมถึงเจ้าที่ประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานภาครัฐทำหน้าที่ในการนำข้อมูลข่าวสารไปสู่พี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็วทางนี้ตามที่พระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลใช้บังคับเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดให้วันที่ สามถึงเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันรับสมัครผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบูรณ์แบบแบ่งเขตเลือกตั้งวันที่ สี่ถึงเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันรับสมัครผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อและในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดเป็นวันเลือกตั้งทั่วไป